ใส่เต็มถ้วยได้เลยนะคะ เปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ขนมเทียนแป้งข้าวเหนียวดำไส้เค็มค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ โดยกวางจะถั่วเขียวเลาะเปลือกเทใส่อ่างไว้ค่ะ และล้างให้สะอาดน้ำใสเลยนะคะ พอได้สะอาดตามที่ต้องการแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำให้ท่วมและแช่ทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลาเอาล้างน้ำออก 2-3 น้ำนะคะ และเทสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ค่ะ และจะปูผ้าขาวบางที่ลังถึง เอาถั่วมาเทใส่เลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วแล้ววนๆให้มีรูไอน้ำขึ้นได้ด้วยนะคะ เอาใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้ และเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ 20 นาทีค่ะ ครบเวลาก็ใช้ได้เลยนะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของน้ำมันพืชค่ะ กระเทียมบุบ เกลือป่น น้ำตาลทราย และพริกไทยป่นค่ะ โดยกวางจะเอาน้ำมันใส่กระทะไว้ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเอากระเทียมบุบลงใส่เลยค่ะ เจียวให้เหลืองหอมเลยนะคะ เจียวกระเทียมได้ตามต้องการแล้วนะคะ เอาถั่วที่นึ่งไว้มาเทใส่เลยค่ะ ผัดผัดบีบีให้ถั่วเละเลยนะคะ พอผัดถั่วได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย และพริกไทยป่นค่ะ ผัดผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีถั่วจับก้อนกันนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ กวางจะปิดไฟแล้วพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของแป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ แป้งข้าวเหนียวดำ น้ำสะอาด น้ำกะทิ และน้ำตาลทรายค่ะ โดยเอาแป้งข้าวเหนียวขาวเทใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำ น้ำตาลทรายค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันสักหน่อยก่อนนะคะ แล้วทยอยใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ ใส่น้ำที่เหลือให้หมดและนวดต่อเลยค่ะ กวางจะเติมน้ำกะทิลงไปอีกหน่อยนะคะ และนวดให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ นวดนวดไปสักพักน้ำตาลจะค่อยๆละลายนะคะ พอสัมผัสได้ว่าน้ำตาลละลายหมดนะคะ กวางจะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ และนวดนวดให้แป้งคลายตัวเลยนะคะ ได้แบบนี้แป้งไม่เป็นเม็ดก็ใช้ได้เลยค่ะ กวางจะพักแป้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ และจะมาปั้นไส้ขนมกันค่ะ โดยหยิบถั่วมาก้อนหนึ่งขึงๆให้เป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ของกวางได้แบบนี้เลยค่ะ ทำต่อจนหมดเลยนะคะ ขนาดปั้นได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ทั้งหมดได้แบบนี้เลยค่ะ กวางจะใช้เป็นกระทงสดแบบนี้นะคะ และกระทงแห้งแบบนี้ค่ะ เอาวางบนถ้วยจีบอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ จากนั้นกวางจะใช้ผ้าหรือกระดาษจุ่มน้ำมันพืชอีกหน่อยค่ะ และทาให้ทั่วกระทงเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และเอาไส้ขนมมาวางในกระทงเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วกวางจะคนๆแป้งก่อนตักมาหยอดนะคะ ตักมาใส่ให้เต็มได้เลยค่ะ ได้แบบนี้จัดวางไส้ให้อยู่กึ่งกลางอีกหน่อยนะคะ โดยกวางจะใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆขยับตัวไส้ค่ะ ค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะคะ ได้แล้วเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดเลยค่ะ กวางจะใช้ไฟแรงนึ่งที่ 25 นาทีนะคะ ในส่วนของกระทงสดก็ทำเหมือนกันนะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วกระทงค่ะ แบบนี้ค่ะ เอาไส้ขนมมาวาง ตักขนมมาหยอดได้เลยค่ะ ใส่ได้เต็มเหมือนกันเลยนะคะ จับจัดตัวไส้ให้อยู่กึ่งกลางค่ะ เตรียมพร้อมรอขึ้นนึ่งเลยนะคะ ในซึ้งที่นึ่งไว้ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ หอมๆเลยนะคะ เอาลงพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ กวางจะเอาออกจากถ้วยจีบแล้วผึ่งไว้แบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูเนื้อขนมกันนะคะ แกะได้ร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางตัดให้ดูอีกหน่อยค่ะ น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมเทียนแป้งข้าวเหนียวดำไส้เค็มที่กวางทำในวันนี้นะคะ ตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่ม ส่วนตัวไส้อร่อยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย